วันนี้เราจะมาทำคลิปคำถามเกี่ยวกับตัวเอง ห้าสิบ คำถามนะคะทุกคน <laughs> ในรูปแบบในรูปแบบฉบับของช่องเรานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำ CEO วันนี้เราจะมาทำคลิปคำถามเกี่ยวกับตัวเอง <laughs> ในรูปแบบในรูปแบบฉบับของช่องเรานะคะ คำถามเกี่ยวกับเรา ห้าสิบ คำถามนะคะทุกคน เราก็จะมาตอบให้ทุกคนฟัง ชื่อเล่นก็ชื่อบีค่ะ เป็นชื่อที่แบบชื่อบีอะตั้งแต่เกิด แต่จากที่ฟังคนเล่ากันมาก็ยายเป็นคนตั้งให้พ่อยายอะชอบบี บีที่เป็นดารา เกิดวันที่ สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยสี่สิบ เกิดปุ๊บก็แบบต้มยำกุ้ง อายุ ยี่สิบสาม ปี หก เดือน ใช่ไหมวะ เออ ส่วนสูงเหรอ ส่วนสูงร้อย ส่วนสูงร้อยหกสิบ น้ำหนักสี่ ประมาณสี่ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ขึ้นลงขึ้นลง ประมาณเนี้ย เกยแบบหนักสุดก็ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ในตอนตีไปอยู่หาดใหญ่ แต่ตอนนี้บ่ได้ไปอยู่แล้ว ก็เลยมันมามีใครเลี้ยงอะ ตอนนั้นไปอยู่กับแม่ไง แล้วก็แบบกินนอนกินนอน แต่แบบอ้วนมาก แต่ตอนนี้น้ำหนักก็อยู่เท่าเท่าเดิม สี่สิบ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เนี่ย มันเมินน่ะก็จะแต่ สี่สิบเก้า หน่อย ก็จบ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ เผื่อจะได้เป็นแบบยูทูบเบอร์ชื่อดังจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จบคณะมันเป็นคณะวิทยาการจัดการนะ แต่สาขาภาควิชานิเทศศาสตร์ ก็เลยแบบเป็น <laughs> จริงๆบ่เกี่ยวหรอก <laughs> อาหารที่ชอบที่สุด หมูจุ่ม ชาบู หมูกระทะ สุกี้ มันมีอย่างละ นอกจากนี้ ถ้าอาหารที่กินแล้วบ่ชอบอีหรอ อืม น้ำพริกยังบ่เคยลองจิ้มอะนะ แต่ก็แบบบ่กินอะ บ่กินตั้งแต่น้อย แต่ก็บ่ได้บ่ชอบอะ แค่บ่กินบ่ได้อะ อืม แต่ถ้าที่บ่ชอบเนี่ย ตอนนี้คิดบ่ออกอีก แต่มันก็คงมีอะ แต่ยังคิดบ่ออก ลาบดิบ ลู่อะ บ่กิน หนังควายจี มึงบะกี่ เครื่องดื่ม ที่กินอะชาเย็นกินชาเย็นมาตั้งแต่อายุประมาณตั้งแต่จับความได้ประมาณน่าจะประมาณห้าขวบ ถามแม่ว่าแม่อันนี้อะไร ชาเย็น ที่เป็นถุงหิ้วอะห้าบาท ติกาดอะ แล้วแม่ก็บอกกินก็แล้วตอนแรกก็แบบ แล้วก็เออกินตั้งแต่หันมาคือลำ จำความได้เลยตั้งแต่หันมาไปไหน ชาเย็นชาเย็นเนี่ยสั่งชาเย็นตลอดของหวานที่ชอบที่สุดตะกอนนะ ที่ชอบเลยอะ มันเป็นลอดช่องแต่ตอนนี้หากินมาได้ละมันลอดช่องสิงคโปร์ว่ามันเป็น คือคือลอดช่องปกติมันจะเป็นเส้นสีเขียวสีขาวนั่นก็อันนั้นคือลอดช่องไหมเนาะแต่ลอดช่องสิงคโปร์มันจะเป็นเส้นสีเขียวแบบใสๆอะแล้วตะกอนนะ มันเหมือนกันนะ แล้วตะกอนอะ แม่ แม่ว่าซื้อติกาดมาให้กินแล้วแบบมันล้ำอะมึงมันอร่อยอร่อยมากก็เลยเป็นคนที่แบบชอบกินลอดช่องนะแต่ยังมีร้านไหน ได้แต่มันเหมือนกับเฮาฝังใจอะมันเป็นความทรงจำตั้งแต่เด็กที่ว่าเฮากินมาอยากกิน แล้วตอนนี้ก็ยังหากินไม่ได้ปกติก็กินทุกอย่างแหละผลไม้อะทุเรียนก็กินกินองุ่นกินหมดชอบแบบสุดๆอะก็มันมีนะกินได้ทุกอย่างมีมีที่บ่กินเลยอะคือแก้วมังกรบ่มักอืมบ่ลำ สีเขียวหนึ่งแล้วก็มีสีเหลืองตามมานิดหน่อยดูหนังฟังเพลงเพลงบ่ค่อยฟัง ดูหนังเล่นมือถือเมามอยหอยสังกรุบกริบ ใช่ไม่ไม่ค่อยสะสมอะไร ที่แบบสะสมแบบจริงจังเลยอะนะไม่มีนะ อืมเพลงเขียนไข่อะตอนเนี้ย แก้มน้องนางนั้นเก่งกว่าใคร ไม่มีอะก็ฟังได้แบบทุกทุกทุกแนวหมา แล้วก็มีแมวด้วย สัตว์อะ กิ้งกือแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยเจอกิ้งกือแล้วไม่มีเลยจริงก็ไม่ค่อยชอบ summer แต่ชอบ summer ชอบ summer ชอบ ชอบหน้าหนาวไหมอ่ะไม่รู้อ่ะ แต่ชอบ summer เพราะว่าแบบมีกิจกรรมให้ทำเยอะแต่ก็ไม่ชอบตรงที่แดดร้อนโอ้ยอยากไปประเทศที่อยากไปมากที่สุดก็คือประเทศอะไรนะสวิต แลนด์ใส่อะไร ใส่ชุดนอน ใช่ ก็ใส่ชุดนอนอ่ะเป็นคนแบบใส่เสื้อผ้านอน เมื่อก่อนไม่พับแต่ตอนนี้พับแล้ว เคยสิตอนนี้พับทุกวันเพราะว่ารู้สึกว่า เหมือนโตมาแล้วรู้สึกว่าผ้าห่มมันเกะกะ ก็เลยแบบพับแล้วมันดูเรียบร้อยอะ นิ้วก้อย เพราะว่า ใช้นิ้วเมื่อก่อนอะใช้นิ้วชี้ เออแต่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว ห้ารูแต่ไม่ค่อยได้ใส่ข้างซ้ายแล้วก็ใส่แบบใส่นาฬิกาใช่ไหม เป็นรอยด้วยถ้าไม่ใส่นาฬิกาก็ไม่ได้ เห็นเนาะต้องเป็นคนที่แบบติดนาฬิกามาก คือถ้าไม่ได้ใส่มันจะรู้สึกว่าขาดความมั่นใจในตัวเองไปเลย สไตล์การแต่งตัวก็ไม่มีนะ คือแบบ ไม่รู้ว่า มันมันเรียกว่าอะไรเงี้ยจะแบบมินิมอลไงก็ก็ไม่ใช่นะ ก็แต่งตามแบบแฟชั่น นี้เลย แต่จะไม่ชอบใส่ที่แบบเขาฮิตๆกัน เอออยากใส่แบบที่มันเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็จะชอบดูหา reference มา แล้วก็จะแต่งตัวตามคนนั้น อย่างเช่น ชมพู่อารยา ถ้าชอบเลยอะจริงๆเป็นคนชอบใส่รองเท้าแตะมากรองเท้า รองเท้าแตะเกือบแตะอะผู้ชะทุกอย่างที่มันเป็นปัจจัยรองเท้าผ้าใบอะ อ่ะงง คือแบบรองเท้าแตะมันจะมีรองเท้าแตะรัดส้นนี่มันก็ที่มันแบบเพราะว่ามันใส่ง่ายไงรองเท้าแตะแบบระบายเท้าตัวใหญ่คือแต่ถ้าแบบเออถ้าไปหั่นไปนี่อ่ะคือรองจากรองเท้าแตะก็เป็นรองเท้าผ้าใบนั่นแหละแต่แบบหลักๆเลยอะถ้าออกบ้านคืออยากเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าแตะมากมันก็มีแบบโป๊ะบ้าง แบบจำคนพีทอย่างเงี้ยก็มีแบบเคยเดินเข้าห้องน้ำผู้ชายอย่างเงี้ยตอนปีหนึ่งเออ นะที่จำได้นะ
กี่ครั้ง
สองครั้งสิพอแล้วเป็นคนไม่ใส่น้ำหอมจ้าโอ้ตอนนี้ใจแบบเยอะมากตอนนี้นะเอาปัจจุบันเลยก่อนหน้าเนี่ยใจแชมพูดอกบัวคู่ แล้วมันดีมากแต่แบบมันทำให้เราสิวขึ้นนะคิดว่าน่าจะเกิดจากแชมพูเพราะว่ามันแบบลดการเกิดผมมันคือเราเป็นคนผมมันมากใช่ไหมผมมันมากแล้วทีนี้สมมติว่าเย็นวันเนี้ยผมจะมันละถ้าสมมติสระเมื่อวานตอนเย็นเย็นวันนี้ผมจะมันแล้วแล้วแบบมันคัน คันหัวหยากๆอ่ะทุกคนเข้าใจไหมเออมันคันหัวแล้วแบบมันแบบม่วนแล้วเราก็เลยไป search หาแชมพูว่าเอ้ยมีแชมพูอะไรอย่างผมที่ลดผมมันนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปเจอแชมพูดอกบัวคู่เนี่ยใช้มาอุ้ยหลายเดือนแล้วแล้วแบบทีนี้สิวอ่ะก็ไม่หายสักที แล้วคือตอนเนี้ยก็เลยเลิกเลิกใช้แชมพูดอกบัวคู่ไปตอนเนี้ย เพิ่งเปลี่ยนมาใช้แชมพูแชมพูยาเป็นของสมูทอีเออเขาว่าดีเพราะว่ามันแบบจะทำให้ผมเราไม่ร่วงด้วยแล้วแบบทำให้ไม่เกิดสิว อย่างนี้แล้วแต่ถ้าครีมนวดก็ใช้เอ่อเป็นของดอกบัวคู่นั่นแหละเพราะว่ามันยังไม่หมดอ๋อเมื่อก่อนใช้โฟมล้างหน้า อะไรนะ Beauty Buffet อะแต่ตัวนี้ใช้สบู่พิมพิกาอยู่นะคะ อืม ไม่ได้ใช้โฟม ใช้จริงอะไม่จกตาใช้เซเว่นห้าสิบบาทที่เป็นเป็นว่านหางจระเข้แล้วก็มีบำรุงนิดหน่อย ของ ลดรอยแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนะจะใส่เยอะมากแล้วแบบตั้งแต่เป็นสิวก็เลยแบบไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนมากจะเน้นเป็นแบบที่เป็นเจลใสๆมากกว่าแล้วก็ บำรุงก็จะใส่ยาบ้าง คินาอิน สิวอักเสบเออ แล้วก็มีมาร์กหน้าบ้างเป็นบางครั้ง มือถือของฉันเหรอ Galaxy เอส ยี่สิบ Plus เป็นคอซัมซุง เพราะ ชอบชมพู่อารยา เออ เมื่อก่อนก็เคยใช้ iPhone แต่ก็ไม่ได้ติดอะไรนะ แต่แบบซัมซุงเดี๋ยวนี้เขาก็ดีแล้ว เผื่อสปอนเซอร์จะเข้า Samsung Active Watch สอง
พอ
ยี่ห้อนาฬิกา แต่ก่อนใจชาลีนคีดตอนนี้ใจไลน์ลิมิเต็ดนี่ ไลน์ลิมิเต็ดแบบนี้ใช่ไหมอ่ะ มันเอ้ยไม่ใช่ไลน์ลิมิเต็ดไลน์เฟส เป๋าตังแซลลี่แต่ว่าเป็นของจริง ก็ไม่ได้ใช้ของปลอมแต่อย่างใดเนี่ย
เออ
แบรนด์ทั่วไป Adidas Nike แล้วก็ก็มี Fila เออเอ้ยไม่มี Nike นะไม่เคยมีรองเท้า Nike มีเดดมี Converse เออ Adidas Converse แล้วก็ Fila เออไม่รู้ว่ะ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าโอเคกับงานที่ทำอยู่ คือก็ชอบเพื่อนร่วมงานชอบ วัฒนธรรมองค์กรหลายๆอย่าง แต่แบบยังบ่เจอต่อเกาว่า เออโอเคหรือยังเนี่ยเพราะตอนนี้ยังอยู่ในจุดที่ยังทำมาได้ไง แต่ถ้าทำได้อาจจะแบบ ข้ามไปแหมขั้นหนึ่งแล้วก็คิดว่างานเนี่ยมันใจสำหรับเราแล้วอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ย มีแต่ว่าก็ คือก็ไม่ได้มีความทุกข์อะไร เออ แต่ก็ไม่ได้แบบ มีความสุขอยู่ในจุดที่แบบว่า มีทุกอย่างที่ตัวก็ต้องการแล้วแต่ก็ไม่ได้
อืม
มีความทุกข์ที่แบบว่า อันท่านยังมามีก็ ค่อยๆแบบ ขึ้นไปอะไรอย่างนี้ ก็แบบมีอะไรอย่างเข้ามาใหม่ๆในชีวิตมีองค์ประกอบให้เราแบบสะดวกสบายอำนวยความสะดวกเราเนี่ย คนดีๆ เพื่อนร่วมงานที่ดี เพื่อนที่ดี เพื่อนเพื่อนเรียนเพื่อนสมัยเรียนที่ดีอ่ะ เออพ่อแม่ญาติพี่น้อง ไม่เคยเลย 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 ก็ทำบ้าง <laughs> นิดหน่อย ก็คือไม่เคยฉีดอะไรเลย แบบฉีด โบหรือว่าฉีดหน้าเรียวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไม่ไม่ไม่ใช่อะไรเราไม่มี เออ ก็ไม่ได้ทำอะไร เราก็ทำเราก็ทำแค่ทำจมูก อืม แล้วก็มีแบบสักคิ้ว คนรวย คนรวยมันดูเป็น คือเข้าใจไหม คือถ้ามีเงินอะหล่อหล่อได้เหมือนกัน ในความคิดในชีวิตนี้บักเกยคือจะทำอะไรอย่างที่มันมันบัดใจอะเนาะทำเร็วอย่างฆ่าคนเนี่ยเป็นจี๊ดกา มันมีมันมีไปเที่ยวสิ ถ่ายรูปเก๋ๆคาเฟ่กรุบกรุบ ไม่งั้นก็นอน มีแค่นี้ เอาเงินให้ใจนี้ให้แม่ก่อน เอาทำให้แม่สุขสบาย อย่างแรกที่เข้ามาในหัวเนี่ยคือแม่ เพราะตอนนี้มันยังบ่ต้องการอะไรอย่างแบบ อ่ะ จะเอาตังค์ไปซื้อบ้านซื้อรถ อืม แม่น แม่จะได้อยู่สุขสบาย เดี๋ยวแม่จะได้มาฟัง แม่จะได้ให้ บ่ต้อง แม่บ่ต้องให้ เป็นคนดีไง นิสัย โดยปกติแล้วอะก็มองเหมือนกัน เวลาแบบคนอื่น first impression เนี่ยอาจจะเห็นว่าแบบเป็นคนนิ่งๆหรือเปล่าเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นคนนิ่งๆเป็นคนดุกดิกดุกดิกดิกแบบสมาธิสั้น แล้วก็เป็นคนตีแบบ เข้ากับคนได้ง่ายอะแบบเอ้ยมานะ เนี่ยอู้กับคนนั้นคนนี้ได้เรื่อยๆเปื่อยอู้จนแบบปากเปียกวางแชะแต่ จะมีคนที่แบบ ที่เราแบบเข้ากันไม่ได้ ก็มีแบบหมายถึงว่า เราเข้าอาจเราอาจจะแบบเข้าไม่ถึงเขาอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบเป็นคนละสไตล์กับเราอย่างนี้หรือเปล่า แต่จริงๆแล้วอ่ะเป็นคนแบบสนุกสนุกสนานร่าเริงเฮฮา เสียงดัง
เสียงดัง
เนี่ยเป็นคนเหิดดังหัวเราะใครหัวหนึ่ง โจกๆหน่อย ก็มีน้ำใจทั่วไป โดยเป็นเป็นคนแบบไม่ค่อยมีโลกส่วนตัว จะชอบเป็นคนที่อยู่กับสังคม จะชอบอยู่กับสังคมมาก ชอบเข้าสังคมมาก ข้อดีก็คงจะเป็นเนี่ย เป็นคนที่แบบมี character ที่เข้ากับคนง่าย ข้อดีนะ เออ เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย แบบสนุกสนานเฮฮาร่าเริง ก็เลยจะแบบมีคนเข้าหาเฮาก็อาจจะเยอะหน่อย แต่ก็ไม่ได้เข้าหาเฮาเรื่องเรื่องใด เรื่องเงินนี่ก็ไม่ใช่ <laughs> ก็อาจจะเป็นคนที่แบบใจร้อนนะ แต่ตอนนี้ก็เป็นคนที่ใจเย็นลงแล้วบ้าง แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบ เฮาแบบเสียงดังเนี่ย เสียงดังเกินไป อาจจะเป็นบางครั้งแบบเฮาบ่ฮู้ตัวไงว่า เออ อันนี้คือดังแล้วเนอะเนี่ย เออ ก็อาจจะเป็น แบบเสียงดังเกินไปอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่แบบอารมณ์ร้อนนิดนึง ที่แกยังไม่หายเลยนะ ตอนนี้เป็นคนแบบ ชอบเกรงใจ เกรงใจอยู่นิดหน่อย แล้วก็แบบคนขี้กลัวตัวกลัวแบบกลัวอย่างที่มันบอกคนกลัวแบบ เฮ้ยกลัวอันนี้กลัวยิ่งอย่างก็น่ามาหุ้มอ่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็อ่ามาทำคลิปตอบคำถาม ห้าสิบ คำถามเกี่ยวกับตัวเรานะคะ เกี่ยวกับตัวเองสำหรับวันนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องคำ CEO ด้วย เออ เพราะว่าเราก็หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไป ก็อาจจะมีคนแบบ dislike หรือว่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าเราก็มาทำคลิปตอบคำถามที่แบบ ตอบคำถามเกี่ยวกับตัวเราอย่างนี้ใช่ไหมเออ ก็แบบเพราะว่ามีคนเรียกร้องมาแฟนคลับ อื เอฟ ซี หนึ่งคนแน่ตั้งหนึ่งคนแน่ เออแล้วก็เลยแบบเออโอเคแบบมาทำมือแบบเพื่อจะทำความรู้จักแบบจะได้รู้จักกันมากขึ้นว่าเป็นได้เป็นได้เอ้ยอีนี่เป็นคนจะได้บอกอาจจะมองว่าโอ้ยจริงๆเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งเนาะเนี่ยหรือว่า dislike ไปเลยแบบชอบเงาป่ายเนี่ยแบบง่าว่าอยากคนที่ก็มีกะเนี่ยเอออาจจะเป็นไปได้นั่นแหละ แต่ก็จริงๆก็ไม่ได้แบบ ไรแรงเขาก็เป็นคนปกติธรรมดาเหมือนทุกคนป่ะแต่ก็ไม่หรอกเนาะเวลาเวลาคนอื่นเจอก็มันก็ไม่คงจะไม่มีใครเป็นแบบคนที่เป็นแบบนี้ทุกคนเนี่ยเพราะคนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ ดูกันเยอะๆเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าแบบอยากให้ทำคลิปอะไรตอบคำถามเกี่ยวกับไอ้หยังควรจะทำคลิปเกี่ยวกับไอ้หยังดีก็แนะนำกันเข้ามาได้ ไปแล้วบ๊ายบาย